สวัสดีค่ะ นางสมหมายฉิมวงศ์เลขที่ 30 วันนี้จะมาสาธิตอุปกรณ์การป้องกันกลุ่มเสี่ยงต่ำจากโรค covid -19 นะคะ
การใช้อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ covid -19 กิจกรรมความเสี่ยงต่ำ สำหรับบุคลากรที่ดูแลผู้ป่วยในระยะห่างมากกว่า 2 เมตร หรือน้อยกว่า 2 เมตร แต่ใช้เวลาไม่นานอยู่กับผู้ป่วย และไม่ได้สัมผัสผู้ป่วย หรือสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนเชื้อ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 กลุ่ม ความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 1 ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พนักงานขับรถ ที่แบ่งพื้นที่ห้องคนขับ และห้องโดยสารชัดเจน เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโดยตรง ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ ถูฝ่ามือในแนวเฉียง ถูซอกนิ้วมือทางด้านหน้าและหลัง ใช้หลังนิ้วมือถูบนฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และสุดท้ายถูรอบข้อมือ ทำทุกขั้นตอนสลับกันทั้งสองข้าง จากนั้นจึงสวมหน้ากากอนามัย สวมโดยให้ด้านสีเขียวอยู่ข้างหน้า แถบโลหะอยู่ด้านบน เกี่ยวสายรัดที่ใบหู กดแถบโลหะให้แนบกับรูปจมูกด้วยมือสองข้าง ขยายหน้ากากให้คลุมปาก จมูก และคาง ความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 2 ประกอบด้วย บุคลากรที่นำส่งสิ่งส่งตรวจของผู้ป่วย ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ สวมหน้ากากอนามัย และถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง ความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 3 ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทั่วไป ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนการสวมใส่อุปกรณ์ สวมหน้ากากอนามัย Protective Gown ผูกสายเสื้อกาวที่ต้นคอ และด้านข้างเอวฝั่งที่ถนัด คอเสื้อกาวต้องปิดทับคอเสื้อด้านในให้สนิท สวมถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง ให้สวมทับปลายแขนเสื้อกาว ความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 4 ประกอบด้วย พนักงานเปล ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนการสวมใส่อุปกรณ์ สวมหน้ากากอนามัย Protective Gown กรณีต้องยกผู้ป่วย ให้สวมใส่กระจังกันใบหน้าร่วมด้วย และสวมถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง ลำดับการถอดชุดป้องกันร่างกายความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 4 ถอดถุงมือ ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอดกระจังกันใบหน้า ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอด Protective Gown ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอดหน้ากากอนามัย และล้างมือ 7 ขั้นตอนอีกครั้ง เป็นขั้นตอนสุดท้าย ความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 5 ประกอบด้วยพนักงานซักผ้า ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ จากนั้นสวมหน้ากากอนามัย รองเท้าบูท ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวม Protective Gown เอี๊ยมกันน้ำ เพื่อป้องกันน้ำปริมาณมากจากงานซักผ้า หมวกคลุมผม ให้สวมด้านมุมแหลมอยู่ข้างหน้าและหลัง สวมถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง โดยสวมให้ทับปลายแขนเสื้อกาว ลำดับการถอดชุดป้องกันร่างกายความเสี่ยงต่ำกลุ่มที่ 5 ถอดถุงมือ ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอดหมวกคลุมผม โดยใช้ปลายนิ้วมือสอดเข้าไปด้านหลังของหมวก ล้างมือ 7 ขั้นตอนอีกครั้ง ถอดเอี้ยมกันน้ำ โดยปลดสายที่เอว และจับสายคล้องคอด้านหลังยกข้ามศีรษะออกมา ล้างมือ 7 ขั้นตอน และถอด Protective Gown ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอดรองเท้าบูท ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอดหน้ากากอนามัย ล้างมือ 7 ขั้นตอนอีกครั้ง เป็นขั้นตอนสุดท้าย